สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องพลายเมษาแม่พลอยนะคะ วันนี้เราจะมาดูที่ขาเมษากันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปดูกันเลย ก็ไม่ได้ดูนะคะ เมษาตื่นก่อน
ไม่ได้ดูนะคะ เมษาตื่นก่อนนะคะ แม่พลอยปลุกเมื่อกี้นี้
อุ้ยดูดิ มันจิกขาของพี่
อะไรครับเมษา น้องเห็นบอลแล้ว
โอเค
<laughs> อยากเล่นกับพี่แป้ง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แป๊บเดียว แป๊บเดียว เดี๋ยวให้เอาให้เอาให้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดี อะ
นั่งทับเลย อย่าใส่มาทางพี่นะ <laughs> นู่นไม่สา
แต่ก็เตะให้หน่อย
เตะไม่ถึง
ตากล้อง
กล้องสั่นแล้วเนี่ย
ก็ตีบอกให้ตากล้องเตะกู
<laughs> อุ้ย ค่ะ ตามเก็บบอลเลย อ้าว
อย่ามาเล่นตรงนี้มันสิแตกอย่า
เอ้ย
รู้
<laughs> เสียวแตกจังเลย อ้า หัวน้องจะออก
ลูกบอลตรงนี้มันมีหิน
เล่นอยู่ตอนเช้านี้นี่เมษาอย่าไปเล่นตรงนั้น
ลุก
ตรงนั้นมันมีก้อนหิน
ไป แตกแล้วมั้ง
ดูเขาแย่งบอลกัน <laughs>
พี่พลอย
อย่าทำนะบอลลูกนะนั่น
พี่พลอยทำซื้อให้ลูกไหนเลยนะ
<laughs>
เมษา
ฮะ
ไป
เตะก็คงลอยไปไหนก็ไม่รู้เลยแหละนั่น
พี่พลอยอ่ะ
ตื่นมาก็ได้เล่นฟุตบอลเลยอ่ะเมษา โอ๊ย <laughs> ผมมั่งบอล <laughs> วิ่งแข่งกัน
นอนนอนนอน ไปไหม อ้าวอย่าพลาดดิ แล้วก็ถอยไปไกลๆนู่นเลย
ชนเนี่ยจะชนพี่แล้วเนี่ยเมษา นอนทับเลย
นอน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  วัน นอนเร็ว นอนนอนจะนอนด้วย
คาบคาบมาคาบมา
จะนอนด้วย เข้ามาเข้ามา เข้ามา
<laughs> เอาขากั้นไว้
อ้วน
อ้วนเอ้ย
อ้าวอุ้ย โอ้ยลูกบอลโดนมือกล้องอ่ะ เต็มหน้าเลยเมื่อกี้
แต่กล้องไม่หลบเอง
มันจะหลบทันได้ไงเรา หลบไม่ทันนะสิเต็มหน้าเลย
นั่นน่ะตะกล้องไม่หลบอะแต่กล้องเดีย
ก็กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่แป้งเตะบอล เตะบอล
แต่กล้องไม่หลบมาโทษพี่แป้งอีกเออ เมษา
<laughs> น้องก็เล่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย
รองเท้าพี่หลุดเลย
อ้า โอ้
รองเท้าพี่หลุดหมดเลยนะเมษา
แม่ น้องเตะขาหนูอ่ะ <laughs> โอ้ย
อะไรยังไม่โดนตากล้องเลยตากล้อง
อย่าอย่าเตะมาทางนี้
ใจร้อนจริงๆเลย
แกล้งน้อง น้องเวียนหัวมาแล้ว ว้า เมษา อย่ามาชน
กล้องก็ออก
เมื่อกี้น้องสาวเองไหล เตะบอลอยู่ด้วย ล้มละ
เกือบ เกือบล้ม ก็ตะกร้อเตะไปใกล้ๆจะไปสาอะไรอะ
กล้องมันสั่นหมดเลยอะ สั่นทั้งคลิปเลย
นั่งหน่อย
ก็ขอโทษด้วยนะคะ
ขออภัย เกือบล้ม
นะอ่ะ
ดูมันจะต้องทำน้อง น้องยกขึ้นแล้ว
เมษาอย่ามาชนพี่
ลงแล้ว
เมื่อกี้น้อง โอ้ย เดินเมษาไล่ วิ่งเร็วมากเลย เกือบวิ่งออกไม่ทันไหนอย่าวิ่งมา เนี่ยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนเมษาจะดีดนะ <laughs>
ฮะ
เมื่อกี้ให้กินวิตามินซีไปนะคะ ดีดขึ้นมาเลย
เราโดนลงโทษ
<laughs>
เราโดนลงโทษ ไปเลย
น้องชอบวิ่งชนหนูอ่ะ แป้งก็มีไม่ไล่มาไล่ตากล้องอ่ะ
ฮะ
ไอ้ตรงเท้าน้องมันเริ่มจะหลุดอีกแล้ว
แป้ง
พื้นเท้าหลุดอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ จะหลุดอีกแล้ว
ไม่ใช่มันหลุดจะมันจะเกิดใหม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่
มันจะเกิดเหมือนพี่พลอยน่ะ
พื้นมันแฉะไงคะ
เท้าน้องมันก็เลยเปื่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ขนาดเท้าเจ็บนะน่ะ
โอ้
ยังไปได้ขนาดนั้น
ดื้อขนาดไหนอ่ะ
ทับแตกพี่
<laughs> วิ่งชนตะกล้องตั้งสองสามรอบแน่
ตีดากเลย
<laughs>
ตีดากอีอ้วนเลยอ๋อนั่นแหละ ไล่ตีดากเอาเตะใส่ เตะใส่เลยลูก
จนจนได้ stop ไว้ จนได้ stop ไว้
ได้ stop ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้อง
เอามา
จะไม่เห็นน้อง
อืออืออือ
อ้วนทับไข่อ้วนทับไข่ไว้อ้วนกบไข่ อ้วนกบไข่
เมษา คลิปนี้ก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องไล่ตากล้องนะคะ <laughs> เมษา ฟุตบอลไม่สนจะไล่คน
คุณแม่ยืนไม่ไหวนะคะ น้องก็เลยต้องถ่าย
ก็ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กด Subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งโอ๊ย
สวัสดีค่ะ
เอาอ้วน